ยอมรับทุกอย่าง ในตัวเอง รักทุกสัดส่วนในตัวเอง รักทุกความเป็นตัวเอง ไม่ว่าเรื่องนั้นดีหรือไม่ดี มองตัวเองแล้วเห็นตัวตนข้างในของเราแล้ว โอบกอดคนคนนั้นน่ะ ไม่เป็นไรนะแก ฉันรักแก วันนี้แกตัดสินใจพลาดใช่ไหม ไม่เป็นไร ความผิดพลาดนี้เป็นบทเรียนให้กับเรา เพราะตัวตนข้างในของเรา มันมีเด็กน้อยคนหนึ่งอยู่ข้างใน สวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินเสียงพี่ชัดไหม ได้ยินเสียงพี่ชัดไหมคะ เราก็จะเช็คกันแบบนี้บ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นการรีเช็คกันแหละว่า เสียงโอเคหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ทำไมช่วงนี้รู้สึก อ่า ช่วงนี้คลิปพี่มาบ่อยมากนะคะ ตั้งใจว่าจะมาให้บ่อยมากขึ้น ถี่มากขึ้น เพราะว่าได้ feedback ของน้องๆหลายคนว่า อ่า เป็น อ่า ฟังแล้วรู้สึกว่าได้สติ ฟังแล้วรู้สึกว่า เอ่อ รู้สึกดีขึ้น แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ รู้สึกว่าตัวเองอะ กลับมา กลับมาโฟกัสที่ตัวเองได้มากขึ้นนะคะ ก็ ก็เลยตั้งใจว่า เออ เดี๋ยวก็น่าจะ น่า แล้วก็บางคนน่ะก็จะฟังคลิปก่อนออกจากบ้าน หรือว่าบางคนฟังคลิประหว่างทำงานอะไรเงี้ย ก็ ก็ไหลไปเรื่อยๆ ก็เลยคิดว่ามันมีหลายคอนเทนต์มากเลยที่พี่อะอยากแชร์ อยากเล่า อยากแบ่งปัน แล้วก็ อ่า ใน ก็เลยกะ ก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวพี่จะขึ้นมาบ่อยขึ้น บางวันอาจจะมาสองครั้ง บางวันอาจจะมาหนึ่งครั้ง อะไรเงี้ย ก็ ก็แล้วแต่วันไป เพื่อที่ใครที่แบบสะดวกเวลาไหนฟังเวลาไหนฟังได้เมื่อตราบเท่าที่ต้องการเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่พี่ค่อนข้างที่จะอินในเรื่องของหนึ่งคือการ healing อ่า inner child ก็คือการ healing คนที่อยู่ข้างในเด็กตัวน้อยๆที่อยู่ข้างในของเรา เพื่อที่มันอีกเป็น มันเป็นวิธีการหนึ่งนะที่ ที่เราจะรักษาบาดแผลเก่า แล้วก็รักษา อ่า เปลี่ยนจิตใต้สำนึกของเรา อันนี้เป็นอีกกระบวนการหนึ่งนะคะ แล้วก็ อ่า พี่ก็กำลัง พี่ก็ชอบสิ่งที่พี่ชอบก็คือพี่ชอบเกี่ยวกับจิตวิทยา พี่ชอบเกี่ยวกับ อ่า เรื่องเกี่ยวกับการกลับมารักตัวเอง กลับมาให้ความสำคัญกับตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ อ่า พี่มีความเชื่อว่า เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา กลับมาให้ความสำคัญกับตัวเอง เลือกตัวเองก่อน หรือเลือกความรู้สึกของตัวเองก่อน หรือกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง รักตัวเองแบบแน่นๆน่ะ มันจะง่าย มันจะง่าย เพราะฉะนั้นก็แบบ มันก็จะมีหลายคอนเทนต์มากเลยที่พี่แบบไป หนึ่งคือเรียนทั้งออนไลน์ โรงเรียนเพิ่มเติมนะคะ คือพี่อะลงเรียนเพิ่มเติมเยอะมาก ในเรื่องที่พี่อยากรู้ ในเรื่องที่พี่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นการ manifest การ healing หรือว่าการ ฝึกปรับเปลี่ยนพลังงานอะไรเงี้ย ซึ่งถามว่าในระหว่างที่เราลงเรียนมันมีเราเป๋ไหม เราหลุดไหม มีนะคะ พี่ปกติเหมือนทุกคนเลย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่แบบกังวล วิตกกังวลว่าหนูฝึกแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้ได้ วันนี้ไม่ได้ ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติ มันมีบาง บางวันที่ state เราได้ บางวันที่ state เราไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญใจความสำคัญก็คือว่า วันไหนที่เรารู้สึกว่า state เราไม่ได้ อภัยตัวเอง ยกโทษตัวเอง ยอมรับตัวเอง แล้วปล่อยวาง keyword มันมีอยู่เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนที่ที่โรงเรียนคอร์สออนไลน์กับพี่ แล้วก็จะชอบแบบทักมาปรึกษาส่วนตัวเนาะ เพราะว่าพี่จะให้ไลน์ส่วนตัวไว้ปรึกษา ก็จะทักมาปรึกษาส่วนตัว เช่นแบบ เออ วันนี้หนูรู้สึกแย่ วันนี้หนูรู้สึกว่าหนูรักษา state ไม่ได้อะไรเงี้ย พี่ก็จะบอกกลับไปว่า เอ้ย ไม่เป็นไร ใจดีกับตัวเอง ใจดีกับตัวเอง แล้วก็ปล่อยวางกับมัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติ เพราะเราฝึกในเรื่องของ negative เราฝึกในเรื่องของการเหยียบย่ำตัวเองมา ไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปี เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยทันทีไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้มีสติแล้วก็กรุณากับตัวเองให้เยอะๆ แล้วมันจะง่ายนะคะ ก็อารัมภบทอยู่สักพักหนึ่งนะคะ ก็เข้าเรื่องเลยแล้วกันว่าคอนเทนต์วันนี้จริงๆแล้วมันมีคอนเทนต์ เธอมันมีคอนเทนต์หลากหลายมากที่พี่แบบอยากจะเล่าให้ฟัง วันนี้จะคิดก่อนว่าจะเล่าเรื่องอะไร อ่ะวันนี้พี่เอา วันนี้พี่เอาเรื่องนี้มาฝากนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการ พี่เรียกมันว่า self help นะคะ การ การกู้ใจตัวเอง หรือว่าการช่วยตัวเอง ลองคิดภาพว่าตอนนี้เรากำลังจม ค่อยๆจมลงไปในน้ำ ด้วยสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต อกหักจากคนรัก อกหักจากที่ทำงาน อกหักจากชีวิต อกหักจากเรื่องอะไรๆก็แล้วแต่ อกหักก็คือผิดหวังนั่นแหละ จากเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราจะช่วยตัวเองให้หลุดพ้นจากวิกฤตนั้นยังไง เรา หรือว่าวันนี้เราค้นพบว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ negative เราค้นพบว่าตัวเองไม่มีความสุขเลยในการใช้ชีวิต เราค้นพบตัวเองว่าไม่มีเป้าหมาย หรือเราค้นพบว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นคนที่คิดมาก ซึมเศร้า หรืออะไรก็แล้วแต่ พี่ว่าเทคนิคนี้มันเป็นเทคนิคที่ช่วยได้ แล้วก็มัน คือมันเป็นเทคนิคที่พี่ก็ใช้ใช้กับตัวเอง แล้วก็เป็น น่าจะเป็น เอ่อ กูรู หรือว่าเป็นคุณครูคนแรกในสายของการกลับมารักตัวเองของพี่นะคะ พี่ก็จะมีคุณครูในสายต่างๆเนาะ หลากหลายมาก แต่ครูที่ทำให้พี่กลับมาโฟกัสที่ตัวเองได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ ลุยส์เฮย์ แล้วก็วันนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่พี่ฟังของ ลุยส์เฮย์ แล้วก็จะบอกว่าเป็นคอนเทนต์ที่พี่ฟังช่วงต้นๆของการฝึกรักตัวเองอะ แล้วมันช่วยให้พี่สามารถค่อยๆ shift focus มาที่ตัวเองได้ ก็กลับไปฟังใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อทำ short note ให้กับทุกคนนะคะ เอ่อ ลุยส์เฮย์ได้บอกว่านี่คือเทคนิคการทำการช่วยเหลือตัวเองออกมาจากจุดที่เรารู้สึกว่าเรามืดบอดกับชีวิต เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งที่ชีวิตของเราอะซ่อนตัวอยู่หลังกำแพง ซ่อนตัวอยู่หลังกำแพง พี่เรียกมันว่า ซ่อนตัวอยู่หลังกำแพง แต่จริงๆแล้วกำแพงนั้นคือผู้คน กำแพงนั้นคือผู้คน ที่สาเหตุที่พี่หยิบยกคอนเทนต์นี้มาพูดเนี่ย ก็คือว่าพี่ก็ได้ไปฟัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น coaching คนหนึ่งเหมือนกัน ที่เขาพูดเกี่ยวกับการ choose yourself first ก็คือการเลือกคุณ เลือกตัวคุณเองก่อน แล้วพอมันมาฟังคอนเทนต์เนี้ย มันก็จะ adapt กัน เดี๋ยวพี่จะ merge ให้ฟังว่า มันเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าหลายคนล้วนซ่อนตัวเองอยู่หลังคนอื่น เราไม่รู้ว่าเราเป็นใคร เราไม่รู้ว่าเราคิดอะไร รู้สึกยังไง ต้องการอะไรในชีวิต เราเติบโตมาแบบนี้ทุกคน เราเติบโตมาแบบนี้ เราเติบโตมาแบบที่เราต้อง please คนอื่น เราสร้าง condition กันแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก หนูต้องยอมน้อง หรือว่าหนูต้องยอมพี่อะไรเงี้ย คือ คือเพื่อเราถูก ปรุง เราถูกอบรมสั่งสอนให้คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นเสมอ ซึ่งไม่ได้ผิดนะคะทุกคน เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรทำกันในสังคม แต่บางครั้งถ้ามัน แต่ทุกอย่างมันต้องอยู่ในระดับที่พอดี มันต้องอยู่ในระดับที่พอดี คือไม่มากไป ไม่น้อยไป เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมากไป สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ เรา จะลืมความต้องการของตัวเอง และรู้สึกผิดทุกครั้งที่เลือกความรู้สึกของตัวเอง รู้สึกผิดทุกครั้งทั้งๆที่อยากเหลือเกินที่จะไม่ไปเรียนพิเศษ อยากจะใช้ชีวิตแบบเล่นเหมือนเด็กคนอื่น แต่ถ้าไม่ไปเรียนพิเศษ เราก็จะสอบไม่ได้ คะแนนที่พ่อแม่คาดหวังให้เราได้ เราก็เลยต้องอดทนที่จะไปเรียนพิเศษ ลืมความรู้สึกของตัวเอง นี่คือการที่เราถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็ก สิ่งที่พี่อินเพราะว่าพี่พี่ศึกษาเรื่อง จิตใต้สำนึกเนาะ แล้วก็ inner child มันก็เลยเด็กน้อยที่อยู่ข้างในจิตใจของเรา มันก็เลยทำให้เราอะสามารถอินกับเรื่องนี้ได้ เราสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ วันนี้ถึงอยากให้ทุกคนแบบลอง เลือกตัวเองก่อน ในทุกๆการกระทำ ในทุกๆสถานการณ์ของชีวิต เลือกตัวเองก่อน มันจะต่างกับเห็นแก่ตัว เราต้องแยกกันให้ออก เลือกตัวเองก่อนในที่นี้หมายถึง เรารู้สึกอย่างไร เราต้องการอะไร เราไม่ต้องการอะไร เราอยากทำอะไร เราไม่ได้อยากทำอะไร อย่างเช่นสมมุตินะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกตัวเองก่อน เราจะกลายเป็นผู้เลือก อย่างเช่น สมมุติว่า เพื่อนเนี่ยชวนไปปาร์ตี้ แต่เธอจะต้องสอบ เตรียมตัวเพื่อเข้ามหาลัย พี่ยกตัวอย่างนะคะ แต่รักเพื่อนกลุ่มนี้เหลือเกิน ถ้าเธอไม่ไปปาร์ตี้เนี่ย เพื่อนจะโกรธมาก เธอก็เลยเอาหนังสือไว้ก่อน เดี๋ยวไปปาร์ตี้กับเพื่อน นี่คือการเลือกเพื่อนก่อน แต่ถ้าเกิดวันนี้เธอเลือกตัวเองก่อน เธอสำรวจตัวเองแล้วว่า ไม่อยากไป ไม่อยากไปเพราะมีเป้าหมายในชีวิตที่อยากจะเข้ามหาลัยได้ เลือกตัวเองก่อน หรือแม้กระทั่งแบบเธอคบแฟนอยู่ แล้วแฟนมีความรู้สึกว่าอยากให้เธอเป็นแบบนั้นแบบนี้เพื่อตามใจเขา แต่ความรู้สึกของเธอมันไม่ใช่ เธอไม่ได้ต้องการแบบนั้น เลือกตัวเองก่อน เลือกความต้องการของตัวเองก่อน เลือกความรู้สึกของตัวเองก่อน ทั้งหมดนั้นมันคือกระบวนการกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง กลับมารักตัวเอง กลับมากรุณากับตัวเอง เราสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ เราสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ด้วยการกลับมารักตัวเอง กรุณาตัวเอง เมตตาต่อตัวเอง สำรวจความรู้สึกของตัวเอง รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร เชื่อมต่อกับตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักที่เรามีให้กับตัวเองมันล้นออกมาเนี่ย มากพอ เต็มแล้วเราจะมอบความรักและความเมตตาความกรุณานั้นนะให้กับโลกให้กับผู้คน แล้วมันจะสามารถสร้างโลกเหมือนที่พี่เคยบอกว่าในคลิปพลังแห่งความรักและความเมตตา เมื่อเรารักตัวเองเราจะรู้เลยว่าเราต้องการการปฏิบัติแบบไหน เมื่อเราเมตตากับตัวเองเราจะรู้เลยว่าอะไรที่เรารู้สึกเราจะกรุณาเราจะใจดีกับตัวเองมากๆ แล้วมันจะคิดไปถึงว่าเมื่อเรายังต้องการแบบนี้ คนอื่นเองก็ต้องการการปฏิบัติเหมือนกัน เราจะกลายเป็นคนที่ปฏิบัติกับคนอื่นแบบที่เราต้องการให้เขาปฏิบัติกับเรา แบบที่เราปฏิบัติกับตัวเอง พอนึกภาพออกเนาะ คำว่ารักตัวเองในในความหมายของลุยส์เฮย์มันคืออะไร ความคำว่ารักตัวเองในที่นี้ก็คือว่าการรู้สึกยินดีในตัวเอง appreciate ตัวเอง รักตัวเองให้ได้ในทุกมุม มุมที่ดีและมุมที่ไม่ดี ยอมรับตัวเอง มันคือการ มันคือการ appreciate ตัวเองอะ appreciate ทุกประสบการณ์ ไม่ว่าประสบการณ์นั้นจะเป็นประสบการณ์ดีหรือไม่ดี สิ่งนี้เกิดขึ้นขอบคุณ ขอบคุณที่คนรักทิ้งฉันไปในวันนี้ คนที่ฉันรักมากๆทิ้งฉันไปมาในวันนี้ มันทำให้ฉันรู้เลยว่าถ้าฉันสามารถรักคนที่เขากล้าทิ้งฉันไปได้เบอร์เนี่ย ฉันก็สามารถรักคนอื่นได้ในขนาดนี้ ขอบคุณที่เขาทิ้งฉันไป เพราะมันทำให้ฉันรู้ว่า เพราะมันทำให้ฉันไม่ต้องเสียเวลานานมากกว่านี้ ยอมรับทุกอย่างในตัวเอง รักทุกสัดส่วนในตัวเอง รักทุกความเป็นตัวเอง ไม่ว่าเรื่องนั้นดีหรือไม่ดี รักและกรุณากับตัวเอง รักทุกความสำเร็จ รักทุกความล้มเหลวของตัวเอง แบบนั้นนะมันจะทำให้เรากรุณากับตัวเองมากขึ้น แล้วจริงๆแล้วอะเราหลายคนอะเซตเงื่อนไขให้คำว่ารักตัวเองขึ้นมา เช่น ฉันจะรักตัวเองก็ต่อเมื่อฉันลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ฉันจะรักตัวเองก็ต่อเมื่อฉันกินอาหารดีๆ ฉันจะรักตัวเองก็ต่อเมื่อฉันมีหุ่นที่ดีแล้ว ฉันจะรักตัวเองก็ต่อเมื่อฉันส่องกระจกแล้วฉันสวย มันไม่ใช่แบบนั้น มันคือการมองตัวเองแล้วเห็นตัวตนข้างในของเราแล้วโอบกอดคนคนนั้นน่ะ ไม่เป็นไรนะแก ฉันรักแก วันนี้แกตัดสินใจพลาดใช่ไหม ไม่เป็นไร ความผิดพลาดนี้เป็นบทเรียนให้กับเรา เพราะตัวตนข้างในของเรา มันมีเด็กน้อยคนหนึ่งอยู่ข้างใน เด็กน้อยคนนั้นรอคอยการโอบกอดจากเราอยู่ เด็กน้อยคนนั้นรอคอยคำปลอบโยนจากเราอยู่ เด็กน้อยคนนั้นรอเหลือเกินที่จะมีใครสักคนมาบอกเขาว่าเขาสำคัญ และรักเขา เพราะตราบใดก็ตามที่เราไม่วิ่งไปบอกเด็กน้อยคนนั้นนะ เด็กน้อยคนนั้นจะมองหาความรักความสำคัญจากข้างนอก เพราะเด็กน้อยคนนั้นอาจจะเป็นเด็กที่รอคอยความรัก ความสำคัญ การยอมรับจากพ่อแม่ จากผู้คน จากสังคมในวัยเด็กของเขา จนมันทำให้เขาคลางแคลงสงสัยกับตัวเอง มีโคชชิ่งคนหนึ่งเขาพูดเกี่ยวกับ inner self เนาะ เขาบอกว่าชีวิตของเขาคือ คือเหตุที่ทำให้เขามาศึกษาเรื่อง inner self อะ คือ คือการ healing ตัวเองอะเนาะ เขาอะมองกลับไปเห็นตัวเองวันนั้นอะ วันที่พ่อกับแม่ วันที่พ่อของแม่ของเขาอะ คือตาของเขาอะเสีย แล้วแม่ของเขาก็แบบดิ่งดาวอะ เศร้ามาก เศร้าจนกระทั่งแบบไม่สนใจอะไรเลยในชีวิตรวมถึงเขา เด็กน้อยคนนั้นน่ะ เข้าใจว่าถ้าเขาเป็นเด็กดีกว่านี้ ถ้าเขาทำดีกว่านี้ แม่จะหันมามองเขา เขาก็พยายามทำดี สุดท้ายแม่ก็ไม่ได้หันมามองเขา เขาก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมีบางอย่างผิดพลาดในตัวเขา มันต้องมีอะไรสักอย่างในตัวเขาที่ไม่ดี จนกระทั่งพ่อแม่ดิ่งดาวในขณะที่พ่อกับแม่ต้องหย่ากัน เด็กน้อยคนนั้นตีเมสเสจแล้วว่าเหตุผลที่พ่อกับแม่หย่ากัน เพราะฉันไม่ดี มันต้องมีเหตุผลมาจากฉันแน่เลย เด็กน้อยข้างในของเราที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่มันตีความ แล้วเขาบอกว่าเขาเติบโตมาด้วยความรู้สึกว่าฉันไม่ดีพอ ฉันต้องการความสนใจจากผู้คน มันเลยทำให้เราเติบโตมาและในวันที่เรายังไม่ได้ฮีลลิ่งข้างใน ด้วยการมองหาความรักและความสำคัญจากข้างนอก นี่คือเหตุผลที่เราไปไล่ล่าความรักนะ พี่จะบอกว่ามันคืออยู่เบื้องหลังของของการไล่ล่าของเราทั้งหมด เพราะฉะนั้นทุกคนการกลับมาฮีลลิ่งตัวเองมันค่อนข้างที่จะสำคัญ การกลับมาเห็นเด็กน้อยที่อยู่ข้างในของเราค่อนข้างที่จะสำคัญ ใครบอกว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญพี่กล้าเถียงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันคือจิตใต้สำนึกของเราที่มันดึงทุกอย่างเข้ามาที่มันทำให้เรากระทำทุกๆอย่าง มันคือจิตใต้สำนึกคือความเชื่อที่มันเกิดขึ้นกับเราตอนที่เราอยู่ในวัยเด็ก มันสำคัญมากๆในเรื่องนี้ จริงๆอะเรื่อง healing อะพี่ plan นะคะคือด้วยความตอนนี้พี่ก็อยู่ในกระบวนการ healing แล้วก็พี่ก็อยู่ในกระบวนการที่พี่ไปลงเรียนแบบลงเรียนเชิงลึกเลยเกี่ยวกับการ healing ซึ่งจะเอาบทเรียนนี้แหละมาสอนทุกๆคนอยู่ในคลาสนะคะซึ่งพี่ตั้งใจจะเปิด healing อะประมาณปลายปีปลายปีนี้นะคะแน่นอนเลยคือจะเปิดมาแล้วแล้วก็จะเป็นการ work ค่อยๆทำทีละข้อทีละข้อทีละเปาะไปด้วยกัน คอร์สเนี้ยเป็นคอร์สที่พี่ตั้งใจทำมากๆแล้วก็เป็นคอร์สที่พี่อะทำกับตัวเองแล้วใช้เวลากล้าพูดได้ว่าใช้เวลากระบวนการมานานหลายปีมากมันก็เลยจะเป็นคอร์สที่ค่อนข้างจะราคาสูงขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งนะคะคอร์สเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทที่พี่ plan ไว้นะคะวางแผนไว้ว่าจะประมาณ สามพัน กว่าบาทแต่ทุกคนด้วยความที่หนึ่งคือบทเรียนยังไม่นิ่งราคายังไม่นิ่งพี่ก็เลยตั้งใจว่าเดือนนี้ทั้งเดือนตุลาคมเนี่ยที่ที่ทุกคนได้ดูได้ดูคลิปพี่เนี่ยตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฉันต้องให้ระบุเวลาก่อน ก่อนที่ฉันจะเปิดคอร์ส Healing เนี่ย พี่ยังเปิดคอร์ส Unlimited นะคะเป็นห้องเรียน Unlimited ที่ทุกคนสามารถเรียนได้ทั้ง Self Concept แล้วก็ e-book เนี่ย e-book กู้ใจที่พังเนี่ยมันเป็นทฤษฎีสองคนทุกคนทำไมถึงถึงพี่อยากถึงให้ลงคอร์สนี้สองคอร์สนี้ก่อนเพราะว่าสองคอร์สนี้มันเป็นการปูพื้นฐานให้พวกเธอเข้าใจกระบวนการของทั้งหมดว่าทางเหตุและผลที่เราต้อง healing คืออะไรเพราะสองอันนี้มันจะอยู่ใน หนึ่งใน process ของการ healing ก็เลยอยากให้ทุกคนเข้าห้อง Unlimited มากกว่าเพื่อที่จะไปเรียนทั้งสองอันนี้ซึ่งซึ่งราคามันถูกมากเลยตอนนี้พี่เปิดอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบบาท เป็นห้องเรียน Unlimited นะคะที่เธอจะได้ทั้ง Self Concept แล้วก็ Self Heal เอ่อ Self Concept แล้วก็ e-book แล้วก็ถ้าเธอลงช่วงระหว่างตุลาคมเนี้ยพอพี่ปล่อยตัว Self Healing เนี้ย สามพัน กว่าบาทเนี่ยลงพี่ก็จะลงใน คอร์ส Unlimited แปลว่าถ้าเธอซื้อตอนนี้เธอจะได้ในราคาเก้าร้อยเก้าสิบแน่นอนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าพฤศจิการาคามันจะอัพขึ้นเพราะว่าพี่ตั้งใจว่าจะให้ Unlimited ไปอยู่ในใน rate เดียวกันกับ Self Healing แต่ด้วยความที่ตอนนี้ Self Healing มันยังไม่ได้เปิดเพราะฉะนั้นมันก็เลยยังอยู่ในเก้าร้อยเก้าสิบใครที่แบบอยากที่จะ Healing ตัวเองอยากที่จะ ไม่เอาแล้วชีวิตแบบนี้ ก็สามารถทักไปได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ แอดที่พี่ขึ้นให้ตรงนี้ได้เลยนะคะสอบถามรายละเอียดได้ทีนี้มาต่อของหลุยส์เฮนะคะหลุยส์เฮบอกว่าถ้าวันนี้เรายังไม่อนุญาตให้ตัวเองรักตัวเองอะ ไม่อนุญาตให้ตัวเองยอมรับตัวเองวันพรุ่งนี้เราก็จะยังเป็นคนคนนั้นอยู่ ถ้าวันนี้เรายังมีเงื่อนไขเดิมๆกับการที่ฉันจะรักตัวเองได้ก็ต่อเมื่อมันก็จะยังเป็นเงื่อนไขเดิมอยู่ เราจะรักตัวเองได้ก็ต่อเมื่อเราอนุญาตให้ตัวเองว่าฉันไม่เอาแล้วชีวิตแบบนี้ฉันพอแล้วชีวิตแบบนี้ และฉัน จะเอาชีวิตใหม่ของฉันกลับมาวันนี้เราสามารถรักตัวเองได้แบบไม่มีเงื่อนไขได้ทุกคน แค่เราตัดสินใจว่าเราจะรักตัวเองซึ่งเมื่อเราตัดสินใจรักตัวเองเราจะกลับมายอมรับตัวเองใช่ปะพอเรากลับมายอมรับตัวเองเราจะกลายเป็นตัวของเราเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเป็นคนที่จริงกับตัวเองอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานฟังคลิปหนึ่งของ อ่าโคชชิ่งเขาบอกว่า วิธีการดึงดูดคนรักอะคือเธอต้องเป็นตัวของเธอ เธอก่อน เธอต้องแบบเชื่อมต่อกับข้างในแบบ be true to yourself อะ be authentic อะ แล้วมันจะทำให้เธอเป็นคนที่ fulfill เป็นคนที่เติมเต็มแล้ว แล้วมันจะดึงดูด energy energy นั้นนะมันจะถูกส่งออกไป แล้วมันจะดึงดูดคนรักเข้ามา ซึ่งอันเนี้ยมันสำคัญมาก ถึงได้บอกว่า self love is the key เราสามารถ เราไม่สามารถรักคนอื่นได้จริงๆ จนกว่าเราจะเรียนรู้ความรักนั้นจากข้างใน รักตัวเองเป็นเรื่องที่ดี เป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่เราสามารถมอบให้กับตัวเองได้ เพราะเรารักตัวตนของเราจริงๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวตนของเราจริงๆ เราจะหยุดการทำร้ายตัวเอง ขณะเดียวกันก็จะหยุดทำร้ายคนอื่น โลกของเรามันจะสงบสุขด้วยความรักและความเมตตา ซึ่งนั่นจะต้องเริ่มจากข้างในของตัวเอง ต้องอาศัยความรักความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งมันคือการที่เราอะวางตัวเองเป็นผู้เลือก เลือกที่จะรัก เลือกที่จะเมตตา เลือกที่จะกรุณาในทุกๆสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิต ในทุกๆเหตุการณ์ในชีวิต ในทุกๆข้อของชีวิตเรา เราคือผู้เลือก เพราะทุกวันนี้ที่เรายังไม่รักตัวเอง เราก็คือผู้เลือก เราเลือกที่จะโกรธ เราเลือกที่จะเกลียด เราเลือกที่จะไม่ชอบตัวเองในแบบแบบนั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนอะ เปลี่ยน วันนี้ฉันพอแล้ว คือแปลว่าเราเป็นผู้เลือกแล้วนะ เลือกที่จะรักตัวเอง วิธีการอะทำยังไง สิ่งที่จะทำก็คือว่า หนึ่งคือให้หมั่นระลึกรู้ สำรวจตัวเองในทุกๆวัน สำรวจตัวเองในทุกๆความรู้สึก พี่เคยเล่าให้ฟังว่า ช่วงแรกๆอะที่พี่ฝึกรักตัวเอง ตอนแรกพี่จะ physical ก่อนนะ เอา physical ก่อน เอารูปลักษณ์ภายนอกก่อน พี่จะชอบมองตัวเองในกระจก แล้วก็แบบ อุ๊ย สวยจังเลย สวยจังเลย เออ สวยจังเลย อะไรเงี้ย ฉันไม่เคยเห็นตัวเองสวยเลย แต่ว่าฉันก็ชมตัวเองไปทุกวันอะ ฉันสวยจังเลย อะไรเงี้ย แบบที่ฉันจ้องไปในตาของตัวเองนะ แล้วมันมีจุดไหนที่ฉันไม่ชอบในร่างกายของฉัน ฉันก็มอง มองจุดนั้นนะ แล้วก็หามันให้ได้ว่าทำยังไงฉันจะชอบจุดนั้นนะ ฉันไม่ชอบเลยตรงนี้ เออ ทำไมแบบรู้สึกว่าฟันห่าง สมัยก่อนฉันเป็นคนที่โฟกัสกับฟันฉันมากเลย ฉันรู้สึกว่าฟันฉันห่างมากเลย แต่ว่าณวันนี้ฉันแทบจะไม่รู้สึกถึงข้อด้อยอะของตรงนี้ฉันเลย แล้วเธอเชื่อไหมว่าสมัยก่อนอะฉันไม่ชอบที่ฉันฟันห่าง ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนผู้คนจะชอบแบบทักฉันเรื่องฟันฉันตลอดเวลา แต่ทุกวันนี้ฉันไม่ได้โฟกัสเรื่องฟันฉันแล้วอะ ปรากฏว่าฉันไม่เคยได้ยินใครพูดเกี่ยวกับฟันฉันเลยว่าฟันฉันห่าง ไม่มีใครพูดเลย มันก็เลยกลายเป็นอะไรก็ตามที่เรารู้สึกกับตัวเอง รู้สึกไม่ชอบในตัวเอง มันจะมีผู้คนพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะย้ำให้เราตลอดเวลา เป็น message ที่เราจริงๆแล้วมันเป็น message ที่เราบอกกับตัวเองข้างในนั่นแหละ แต่ผู้คนย้ำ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  มันคือข้อความของเราอะที่ย้ำให้เราได้ยินจากคนอื่น อ้วนจังเลยอะ เพราะเราคิดว่าเราอ้วน เออ อ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย อะไรเงี้ย เออ มันจริงๆมันคือ message ของเรา ต่อให้วันนี้เราไม่ได้ในอยู่ในหุ่นที่เราต้องการ มองหา อุ๊ย เออว่ะ หุ่นแม่งมันก็ดีนี่ว่ะ อะไรเงี้ย คือพี่อะเป็นคนชอบแบบ บ่นตัวเอง อ้วนจังเลย อ้วนจังเลย อ้วนจังเลยตลอดเวลา แต่พอเริ่มมีสติก็หันมาส่องกระจก เออ จริงๆมันไม่ได้อ้วนนี่หว่า มันเป็นหุ่นที่แบบ มันเป็นหุ่นที่ถ้ามันลีนได้กว่านี้ หุ่นมันจะ firm แล้วมันจะสวย แต่ว่าการมีเนื้อมีหนังแบบนี้ เอ้ย มันดีว่ะ มันสวยว่ะ เออ สวย อะไรเงี้ย อืมมันก็มันก็เปลี่ยนทัศนคติที่เรามองกับหุ่นเราได้ อันนี้คือ physical นะคะ แล้วก็มาสำรวจข้างความรู้สึกของของข้างในของตัวเอง บางทีอ่ะพี่จะเจอข้อเสียของตัวเอง pop up ขึ้นอ่ะ ช่วงเวลาที่เรามีสติ พี่ก็จะถามว่า อืมทำไมแกเป็นแบบนี้วะ ถามนะ ทำไมแกถึงทำนิสัยนี้วะ เพราะอะไรอ่ะ ถามตัวเองนะ แล้วข้างในมันก็จะตอบว่า เพราะเหตุนี้ เหตุนี้ เหตุนี้ แล้วเราก็จะเถียงกันอ่ะ คือข้างในของเรามันจะมีคนสองคนเสมอทุกคน คนสองคนคือไอ้ฝ่ายขาวกับฝ่ายดำ แกต้องเอาฝ่ายขาวกับฝ่ายดำมาคุย มาคุยกันให้ได้ ให้มันคุยกันให้มันตกลงกันให้ได้ พอมันตกลงให้มันหาตรงกลางระหว่างกันให้ได้ แล้วแกจะเชื่อมต่อคนสองคนเข้าด้วยกัน แล้วแกจะกลายเป็นหนึ่ง เพราะในขณะนี้ ถ้าไม่ไอ้ดำนำก็ไอ้ขาวนำ การที่แกจะเป็นหนึ่งเดียว แกต้องเอาทั้งไอ้ขาวไอ้ดำมารวมกัน ให้มันกลายเป็นคนคนเดียวกัน แล้วมันจะกลายเป็นแกที่เป็นแกจริงๆ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวตนของเราได้ เราจะกลายเป็นคนที่มีอิสระในทุกๆเรื่อง แล้วที่สำคัญแก ฉันจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แกสามารถเชื่อมต่อกับตัวเองได้ ความสัมพันธ์แกจะดีขึ้น ชีวิตแกจะดีขึ้น การงานแกจะดีขึ้น การเงินแกจะดีขึ้น ฉันจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งคือฉันเป็นคนที่มีความกลัว กลัวเงินหมด ไม่รู้ว่าใครเคยเป็นไหม แต่กลัวเงินหมด ฉันเป็นคนที่กลัวเงินหมดตลอดเวลา เวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่มีเงินเข้ามาเนี่ย สิ่งที่ฉันจะทำสิ่งแรกคือฉันจะรีบใช้ ฉันจะรีบใช้ ฉันจะสังเกตพฤติกรรมตัวเองคือ เงินเดือนเข้าบัญชีปุ๊บ สิ่งที่ฉันทำคือฉันช้อปปิ้ง บ้าระห่ำในการช้อปปิ้ง Shopee Lazada เนี่ยมาละ บ้าระห่ำมาก แล้วเพราะฉันจะรีบใช้ แล้วจะได้เงินแบบ เงินจะได้หมด แต่นะวันหนึ่งอ่ะ พอเราเริ่มจับจุดตัวเองได้ว่า ทำไมแกต้องรีบใช้วะ เงินมันไม่ได้เน่านี่วะ ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ปรับพฤติกรรมตัวเอง แล้วมันจะกลายเป็นว่า เออ เงินมันก็ปล่อยให้เงินมันอยู่อย่างนั้นนะ ไม่ต้องรีบใช้ก็ได้ ก็เห็นมันอยู่ ก็เห็นเงิน ปรากฏว่าฉันเป็นคนที่เห็นเงินอยู่ในบัญชีตลอดเวลา เพราะฉันไม่ได้รีบใช้ แล้วบางอย่างตอนที่เรารีบใช้ เราซื้อของที่ไม่จำเป็นด้วยนะ ของบางอย่างที่ฉันซื้อมา ของบางอย่างที่ฉันซื้อมา ฉันยังไม่ได้เปิดแกะกล่องด้วยซ้ำ เพราะเรารีบใช้ เรากลัวว่าเราจะไม่ได้ซื้อ เรากลัวว่าเงินมันจะหมด พอแกเชื่อมต่อกับตัวเองได้อะ พอแกเริ่มกลับมาถามตัวเอง แล้วแกเชื่อมต่อกับตัวเองได้ พฤติกรรมมันจะเปลี่ยน แล้วมันจะส่งผลให้ชีวิตของเรามันเริ่มดีขึ้นในทีละด้าน ทีละด้าน ทีละด้าน อันเนี้ย adapt ใช้ในทุก part ของชีวิต การ การฝึกตัวเองอะทุกคนมันจะมีบางครั้งที่เรามีแวบ แวบกลับไปเป็นตัวตนเก่าของเรา แวบกลับไปเป็น negative energy แม้กลับไปคิดลบกับตัวเองอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องปกตินะทุกคน ถึงได้บอกตอนต้นคลิปว่าจงกรุณากับตัวเองให้มาก และยอมรับตัวเองให้ได้ เราคิดลบแบบนี้มาชั่วชีวิต แล้วเราเพิ่งคิดจะมาเปลี่ยนให้มันอยู่ในพลังงานที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นตัวเองคิดลบ อย่าด่าตัวเอง อย่า อย่าเหยียบย่ำตัวเอง คนที่เราไม่ควรเหยียบย่ำมากที่สุดคือตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจงให้เมตตากับตัวเองให้เยอะๆ วันนี้ผิดพลาดไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแก พรุ่งนี้เอาใหม่ ฉันเห็นแหละ ฉันเห็นแล้ว ฉันรับรู้แล้วแกแล้ว ฉันยกโทษให้แกแล้ว ที่วันนี้แกคิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ไม่เป็นไร นั่นมันตัวตนเดิมของเรา เรามาจับมือกันแล้วเรามาเปลี่ยนวันพรุ่งนี้ด้วยกัน วันนี้ไม่ได้ งั้นเอาใหม่วันพรุ่งนี้เนาะ อย่างเงี้ย คือ คือใจดีกับตัวเองให้เยอะๆ เพราะคนเดียวที่เราควรจะใจดีด้วยมากที่สุด และคนที่เราไม่ควรเหยียบย่ำเลยก็คือตัวตนของเรา และวางตัวให้เป็นผู้เลือก วางตัวให้เป็นผู้เลือก เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเหตุการณ์ที่ไม่ดีขึ้นมา แก ให้แกมองหาเลยว่าเหตุการณ์เนี้ยจะส่งให้ฉันไป ไป ไปจุดที่ดีได้ยังไง เหตุการณ์เนี้ยสอนอะไรฉัน เหตุการณ์เนี้ยให้อะไรฉัน ฉันได้อะไรจากเรื่องเรื่องนี้ มันมีเรื่องดีอะไรเกิดขึ้นจากเรื่องนี้ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นอะไร แฟนทิ้ง ตกงานอะไรก็แล้วแต่ แกหาข้อดีของมันให้ได้ แล้วแกจะกลายเป็นผู้เลือก เลือกความคิดที่ดีเพื่อเป็นพลังให้กับตัวเอง นี่คือวิธีการกลับมารักตัวเองกับโฟกัสตัวเองแบบง่ายๆ นี่คือการกู้ใจตัวเองแบบ basic นี่คือการกู้ใจที่พังการ healing ตัวเองแบบ basic มากทุกคน สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ สามารถเอาไปใช้ได้ ย้ำอีกทีหนึ่ง ใครต้องการที่จะ healing inner child ใครที่ต้องการจะ healing อ่า ความรู้สึกตัวตนเก่าของเรา ใครอยากที่จะสร้างตัวตนใหม่ สร้างชีวิตใหม่ พอแล้วชีวิตแบบนี้ ฉันขอมีความสุขนับแต่นี้เป็นต้นไป ทักไปที่ ไลน์ ไอ ดี ได้นะคะ แล้วก็ อ่า อยากให้ลงจริงๆอ่ะ อยากให้ลง อ่า Unlimited เพราะว่าจริงๆ Unlimited มันรวมราคาทั้งหมดของทุกคอร์สไว้หมดแล้วนะคะ ก็สามารถไปลงตรงนั้นดีกว่านะคะ ดีกว่าจะได้เสียครั้งเดียว แล้วก็สามารถ อ่า จองที่ไว้สำหรับเรียน Healing ได้โดยที่ไม่ต้องจ่าย สามพันเก้าร้อย วันนี้จ่าย เก้าร้อยเก้าสิบ เธอก็สามารถเข้าไปรอเรียนคอร์ส สามพันเก้าร้อย ได้เลยนะจ๊ะ ทักไปที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นให้ได้เลยจ้ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ